ม่าเส้นหมี่น้ำใสมารังสรรค์เป็นเมนูเปาะเปี๊ยะเกาหลี หรือที่เรียกกันว่าคิมมาริที่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยและทำตามได้ง่ายด้วยครับ วัตถุดิบสำหรับทำแป้งเปาะเปี๊ยะมีดังนี้ครับสาหร่ายแป้งทอดกรอบไข่ไก่น้ำสะอาด ต่อไปเป็นวัตถุดิบสำหรับทำไส้เปาะเปี๊ยะครับ มาม่าเส้นหมี่น้ำใส หมูสับ น้ำมันพืช กระเทียมสับ กะหล่ำปลี แครอท เห็ดหอม เครื่องปรุงรสไส้เปาะเปี๊ยะมีดังนี้ครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำมันหอย และเครื่องปรุงรสน้ำจิ้ม ใช้ซอสโคชูจัง และผงมาม่าเส้นหมี่น้ำใสครับ เรามาเริ่มลงมือทำไส้กันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยการนำมาม่าเส้นหมี่น้ำใสไปลวกในน้ำเดือดหนึ่งนาที จากนั้นนำขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็น และนำไปพักไว้ครับ ต่อไปเป็นวิธีการผัดไส้เปาะเปี๊ยะครับ ตั้งกระทะไฟกลางใส่น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยหมูสับผัดจนหมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเล็กน้อย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่กะหล่ำปลีซอยตามลงไป เห็ดหอมแครอทและใส่มาม่าเส้นหมี่น้ำใสที่ลวกไว้ลงไปผัดจนสุก จากนั้นนำไส้ที่ผัดมาห่อด้วยสาหร่าย ต่อไปเรามาผสมแป้งสำหรับทอดกันครับ ใช้แป้งทอดกรอบหนึ่งทัพพี ใส่ไข่ไก่ ใส่น้ำสะอาดพอประมาณ แล้วคนผสมให้เข้ากัน ตั้งน้ำมันโดยใช้ไฟกลาง นำสาหร่ายที่ห่อไส้แล้ว ชุบกับแป้งทอดที่เตรียมไว้ ลงไปทอดจนแป้งเริ่มกรอบเป็นสีเหลืองทอง และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการทำน้ำจิ้มครับ นำผงมาม่าเส้นหมี่น้ำใส ใส่ลงไปในซอสโคชูจัง คลุกให้เข้ากัน เท่านี้เราก็จะได้เมนูมาม่าเปาะเปี๊ยะเกาหลีที่รสชาติกลมกล่อม กรอบนอกฉ่ำใน และน้ำจิ้มแสนอร่อยกันแล้วครับ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะครับ